เป็น
เป็นวิ่งการกุศลนะครับ Special Olympic นะครับ ดร.นฤทธิ์ชัยสูตรครับนายกสมาคมกีฬา Special Olympic แห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับร่วมพิธีเปิดงานวิ่งการแข่งขัน
ค่ะ
วิ่งการกุศล Special Olympic ไทย cwx 2568 นะครับที่สวนเบญจกิติกรุงเทพมหานครครับงานนี้ก็จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลอง Special Olympic Thailand Day ครับ พร้อมกับสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความสามารถของผู้พิการทางสติปัญญาครับ
ค่ะ
งานนี้ครับได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมเกือบ 1,000 คน รวมถึงนักกีฬา Special Olympic ไทยกว่า 100 คนนะครับกิจกรรมนี้ก็มีเป้าหมายในการสนับสนุนโครงการพัฒนานักกีฬาผู้พิการทางสติปัญญาของสมาคมกีฬา Special Olympic แห่งประเทศไทย พร้อมทั้งเสริมสร้างโอกาสให้ผู้พิการนะครับได้แสดงศักยภาพและพัฒนาทักษะในการแข่งขันกีฬางานนี้นะครับต้องบอกว่าไม่เพียงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังช่วยส่งเสริมความเข้าใจแล้วก็การยอมรับในศักยภาพของผู้พิการในสังคมนะครับผลักดันให้เกิดความเท่าเทียมกันอีกด้วยครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ถูกจัดขึ้นไปเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
ใช่แล้ว นะคะ อ่ะ